อ้าวฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Krukahkai เพิ่งไปธุระกลับมานะคะทุกคน วันนี้ก็จะเจอแบบ กินส้มตำบ่อยเนาะเมื่อวานก็ตำถั่วหมูยอแล้ววันนี้ก็ตำป่าแซ่บๆค่ะทุกคน อ่ะไปธุระกลับมา ไปจ่ายภาษีเออคนมีค่านะทุกคน <laughs> Krukahkai เองเป็นคนมีค่านะคะทุกคนนี่ไปจ่ายภาษีมาเออได้จ่ายภาษีกับเขาแล้วค่ะทุกคนฉะนั้นก็เลยหาอะไรกินแซ่บๆวันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมากินตำป่าด้วยกันกับ Krukahkai เนาะอ่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนอาจจะ อาจจะได้ช่วงนี้อาจจะได้โซเดียมเยอะนิดนึงเพราะว่าทั้งปลาร้าทั้งผงชูรสเนาะอืมจากส้มตำสองวันสามวัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ Krukahkai เองมีตัวช่วยเออมีตัวช่วยทั้ง Room Coffee แล้วก็ Room Fiberry นะคะทุกคนเนาะชงดื่มอ่ากาแฟ ไฟอ่า Room Coffee เป็นกาแฟนะคะทุกคนเนาะช่วย block burn build boost นะคะทุกคนแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของลดโซเดียมก็จะเป็นของอ่า Room Fiberry ซึ่งชงกินตอนกลางคืนนะคะทุกคนเนาะมันทำให้ Krukahkai เองก็ลดบวมได้แล้วก็ลดหุ่นได้ลดน้ำหนักได้นะคะทุกคน Krukahkai เองก็เลยไม่ห่วงก็กินได้แต่ก็อาจจะไม่บ่อยแต่ว่าช่วงนี้ออกออกข้างนอกบ่อยอ่ะเพลียแดดเนาะเออคนคนอีสานอย่างเรานะคะทุกคนมันขาดไม่ได้เนาะเรื่องของปลาร้ามันชอบไงมันอร่อยของแซ่บอะใครๆก็ชอบเนาะแต่ว่าเวลากินเราก็จะต้องแบบมีวิธีในการ มีวิธีในการลดโซเดียมให้กับร่างกายของตัวเองนิดนึงซึ่ง Krukahkai เองก็มีตัวช่วยแค่สองตัวก็คือตัว Room Coffee แล้วก็ตัวดีท็อกนะคะทุกคนเนาะ Krukahkai เองก็แบบอ่าช่วย อ่าลดลดปัญหานี้ไปได้เยอะเลยนะคะทุกคนเพราะว่า Krukahkai เองก็มีตัวช่วยแค่นี้กินแค่กาแฟแล้วก็ตัวดีท็อก อ่าเนาะลดโซเดียมในร่างกายนะคะทุกคนเพราะว่าปลาร้านี่ใครก็ขาดไม่ได้ซึ่ง Krukahkai เองก็เป็นคนชอบกินปลาร้าชอบกินส้มตำเหมือนกันเนาะฉะนั้นนี่แหละ Krukahkai เองก็เลยมาบอกเคล็ดลับสำหรับสายสายที่ชอบกินส้มตำ เนาะส้มตำมีทั้งโซเดียมทั้งจากปลาร้าแล้วก็โซเดียมจากผงชูรส อ่านั่นแหละก็สามารถช่วยได้นะคะทุกคนใครที่สนใจอยากจะที่จะได้กาแฟไปดูแลสุขภาพอยากที่จะได้ดีท็อกไปลดน้ำหนักนะคะทุกคนรักอ่าทักทักมา inbox มาได้นะคะทุกคนมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะช่วงนี้ Krukahkai จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะทุกคนเรื่องสุขภาพเราอย่าละเลยที่จะดูแลสุขภาพตัวเองเนาะใครสนใจอยากที่จะ ได้แบบไหนอยากได้กาแฟหรืออยากได้ตัวดีท็อกก็สามารถทักหลังบ้านมาหา Krukahkai ได้นะ Krukahkai ยินดีให้คำแนะนำนะคะกินยังไงให้ได้สุขภาพกินยังไงให้ลดความอ้วนกินยังไงให้ลดโซเดียมกินยังไงให้ลดตัวบวมนะคะทุกคน Krukahkai เองมีวิธีในการกินให้กับทุกคนเนาะสนใจอะไรแบบไหนก็สามารถทักหลังบ้านมาได้นะทุกคนคอมเมนต์มาได้เนาะจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ทัก inbox มาถาม Krukahkai ได้นะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวไปกินต่อดีกว่าทุกคนกำลังแซ่บกำลังอร่อยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย